สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการคุยเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าสำคัญแล้วก็อาจจะละเอียดอ่อนมาก ๆ ในทางพุทธศาสนามาคุยกันครับ คือเรื่องครุกรรมอะครับ หรือว่ากรรมหนัก โดยเฉพาะเลยนะ กรรมที่เกิดจากการปรามาสพระรัตนตรัย
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ
เราจะอิงจากบทความเรื่องกรรมหนักจากการปรามาสพระรัตนตรัยและการแก้ไขนะครับ เพื่อจะมาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ การกระทำคำพูด หรือว่าเอ่อแม้แต่ความคิดที่ไม่เคารพต่อพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมันส่งผลยังไง แล้วทำไมถึงเชื่อกันว่าผลมันแรงแล้วก็เกิดเร็วมากจนแบบน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจแล้วก็สำคัญมาก เพราะว่ามันสะท้อนความเชื่อเรื่องกรรมอย่างชัดเจนเลยนะคะ ในสังคมชาวพุทธ แล้วก็ยังชี้ให้เห็นถึงเอ่อหัวใจของการให้ความเคารพสูงสุดต่อพระรัตนตรัย ซึ่งก็คือที่พึ่งหลักของเราชาวพุทธ การเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อนะคะ แต่ว่ามันเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตัวของเราในทุกๆวันด้วยค่ะ
อืม น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำว่าปรามาสก่อนเลยไหมครับ เท่าที่ดูข้อมูลมาเนี่ยคำนี้มันไม่ได้หมายถึงแค่พูดไม่ดีอย่างเดียวใช่ไหมครับ มันกว้างกว่านั้น
ถูกต้องค่ะคำว่าปรามาสในที่นี้เนี่ยความหมายกว้างมากเลยค่ะ ครอบคลุมการแสดงออกที่ไม่เคารพทั้ง สาม ทางเลย หรือที่เรียกว่ากรรมสามก็คือ หนึ่ง กายกรรมนะคะ อันนี้ก็คือการกระทำทางกายที่แบบแสดงความไม่เคารพอาจจะเป็นท่าทีลบหลู่หรือว่าไปทำลายทำให้เสียหายต่อวัตถุหรือสถานที่ที่เกี่ยวกับพระรัตนตรัย อย่างเช่น พระพุทธรูป วัดเจดีย์หรือแม้แต่การปฏิบัติไม่เหมาะสมต่อสิ่งนี้เหล่านี้ค่ะ สอง คือวจีกรรม อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คือการใช้คำพูดในทางที่ไม่ดี เช่น พูดดูหมิ่น หยาบคาย ล่วงเกิน กล่าวร้ายหรือว่าบิดเบือนคำสอน หรือแม้แต่เอาเรื่องพระรัตนตรัยมาล้อเลียนสนุกสนุกๆอันนี้ก็ถือว่าไม่ควรอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็สามมโนกรรม ข้อนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็หลายคนอาจจะเอ่อเผลอมองข้ามไป คือการคิดไม่ดี คิดในทางลบหลู่ ดูหมิ่น ไม่เชื่อไม่ศรัทธา หรือมีใจแบบอาฆาตต่อพระพุทธ พระธรรมหรือพระสงฆ์ในเนื้อหาเน้นเลยนะคะ ว่าแค่ความคิดในใจเนี่ยก็ถือเป็นกรรมแล้วก็มีผลได้เหมือนกันค่ะ
โห ตรงมโนกรรมนี่น่าสนใจมากครับ คือแค่ความคิดแวบๆในหัวเราถ้ามันดันเป็นความคิดไม่เคารพขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะเข้าข่ายได้เลยเหรอครับ ในบทความเขาได้ขยายความเพิ่มไหมครับว่า มันต้องคิดขนาดไหน แบบต้องตั้งใจคิด ต้องจมอยู่กับมันหรือแค่แวบเดียวก็มีผลแล้ว
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือตามเนื้อหาที่ดูมานะคะ ไม่ได้ระบุเป๊ะๆว่าต้องเข้มข้นระดับไหนถึงจะเป็นครุกรรมทันที แต่ให้หลักกว้างๆว่ามโนกรรมคือเจตนา หรือความคิดไม่ดีต่อพระรัตนตรัย แต่ว่าโดยทั่วไปทางธรรมนะคะ เขาก็มักจะดูที่เจตนา แล้วก็ความต่อเนื่องของความคิดนั้นๆด้วย คือความคิดแวบเดียวที่เกิดขึ้นแล้วเรารู้ตัวรีบดับไปเนี่ยกำลังมันอาจจะน้อยกว่าความคิดที่แบบจงใจคิดซ้ำๆหรือผูกใจเจ็บคิดอาฆาตอะไรแบบนั้นนะคะ แต่สิ่งที่บทความเน้นมากๆ คือ การมีสติรู้ทันความคิดตัวเองอยู่เสมอ เพราะความคิดไม่ดีแม้จะเล็กน้อย แต่ถ้าปล่อยให้เกิดบ่อยๆ มันก็สะสมกำลังได้ แล้วก็กลายเป็นบ่อเกิดของคำพูดและการกระทำที่ไม่ดีต่อไปอีกค่ะ
อืม เข้าใจมากขึ้นเลยครับ แสดงว่าการฝึกสตินี่สำคัญจริง ๆ ทีนี้อะไรคือเหตุผลที่ทำให้การประมาทพระรัตนตรัยเนี่ย ถึงก็เป็นครุกรรมหรือกรรมหนักขนาดนั้นล่ะครับทำไมมันถึงดูมีน้ำหนักมากกว่ากรรมไม่ดีอย่างอื่นเยอะเลย
เหตุผลหลักๆ เลยนะคะ ตามที่บทความอธิบายก็คือ สถานะที่สูงสุดของพระรัตนตรัยนั่นเองค่ะ ในพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าคือผู้ตรัสรู้ใช่ไหมคะ พระธรรมคือคำสอนสู่ความพ้นทุกข์ พระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติดีสืบทอดศาสนาสามอย่างนี้รวมกันคือรัตนตรัยหรือแก้วสามประการ เป็นสรณะคือที่พึ่งสูงสุด การไปล่วงเกินหรือแสดงความไม่เคารพต่อที่พึ่งสูงสุดเนี่ย ก็เหมือนกับเราไปทำลายรากฐานจิตวิญญาณของตัวเอง แล้วก็ของศาสนาด้วยค่ะ ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ ตามความเชื่อทางพุทธ กรรมจากการประมาทพระรัตนตรัยถึงมีกำลังแรง ส่งผลรุนแรง แล้วก็เชื่อกันว่าให้ผลเร็วมาก อาจจะในชาตินี้เลยหรือชาติหน้าทันที แล้วที่สำคัญที่สุดที่น่ากลัวในทางธรรมมากๆ ก็คือ กรรมนี้เป็นกรรมที่ขวางกั้นความเจริญในธรรม หรือถึงขั้นปิดกั้นมรรคผลนิพพานเลยค่ะ
โหคำว่าปิดกั้นมรรคผลนิพพานนี่ฟังดู รุนแรงมากเลยครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันปิดกั้นยังไง หมายถึงว่า ต่อให้เราพยายามปฏิบัติธรรมแค่ไหนก็ไม่มีทางบรรลุเลยเหรอครับ
ตามที่อธิบายในเนื้อหาก็คือความหมายนั้นเลยค่ะ โทษที่ร้ายแรงสุดในทางธรรมคือ มันจะสร้างกำแพง สร้างอุปสรรคใหญ่เลย ไม่ให้คนคนนั้นบรรลุธรรมขั้นสูงได้ ไม่ว่าจะเป็นโสดาปัตติผล สกิทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล คือเหมือนมีกำแพงหนาๆมาขวางทางไปนิพพานเลย แม้ว่าจะพยายามทำบุญรักษาศีลนั่งสมาธิเจริญวิปัสสนาแค่ไหน บุญกุศลเหล่านั้นก็เหมือนส่งผลให้เกิดการรู้แจ้งไม่ได้ เพราะว่าถูกอำนาจกรรมนี้มันขวางไว้ค่ะ แล้วไม่แค่นั้นนะคะ ถ้าคนคนนั้นเคยปฏิบัติจนได้คุณธรรมบางอย่างมาแล้ว เช่น เคยได้สมาธิระดับฌาน หรือมีคุณธรรมอื่น ๆ ในใจ การปรามาสพระรัตนตรัยก็อาจจะทำให้สิ่งดีๆ พวกนั้นเสื่อมไป หรือหายไปได้ด้วยค่ะ ถือว่าเสียหายหนักมากในทางธรรม
อือหือ ฟังแล้วรู้สึกถึงความหนักของผลกระทบทางธรรมะจริง ๆ ครับ พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นกรรมหนักขนาดนี้ แล้วนอกจากผลต่อทางธรรมะโดยตรงแล้วเนี่ย ในเนื้อหาที่เราดูกัน มันก็มีพูดถึงผลที่เกิดในชีวิตประจำวันหรือผลทางโลก ที่เราพอจะเห็นเห็นกันด้วยใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างครับ ตรงส่วนนี้
ใช่ค่ะ ในเนื้อหาก็รวบรวมความเชื่อเกี่ยวกับผลกระทบทางโลกไว้เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็น่าสนใจแล้วก็เออน่าพิจารณาเหมือนกันมีหลายอย่างเลยค่ะ เช่น อย่างแรกคืออาจจะเจอโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรง เรื้อรังแบบว่าป่วยหาสาเหตุยาก รักษาไม่ค่อยหาย หรือเป็นโรคที่ทรมานมากๆค่ะ แล้วก็มีความผิดปกติทางจิตใจด้วยด้วยนะคะ ตั้งแต่แบบจิตใจฟุ้งซ่านง่าย คุมอารมณ์ยาก เครียดง่าย ไปจนถึงขั้นรุนแรงคือ อาจจะเสียสติไปเลย หรือตอนใกล้ตายอาจจะตายแบบไม่มีสติที่เรียกว่าหลงตาย ซึ่งตามความเชื่อถือว่าไม่ดีเลยค่ะ มีโอกาสไปอบายภูมิสูง อีกอย่างคือความเสื่อมเรื่องทรัพย์สินการงานความเจริญต่างๆ ค่ะ ชีวิตอาจจะติดขัดทำมาหากินลำบาก ล้มเหลวในงานในธุรกิจ ทรัพย์สินที่เคยมีก็อาจจะหมดไป หรือความก้าวหน้าที่ควรจะได้ก็เหมือนมีอะไรมาขวางทำให้ชีวิตตกต่ำลงได้ค่ะ
โห เรียกว่ากระทบได้รอบด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต แล้วก็เรื่องความเป็นอยู่การงานการเงินเลย แล้วถ้ามองข้ามไปจากชาตินี้ล่ะครับ หลังความตายเนี่ย ผลของกรรมหนักนี้จะตามไปส่งผลในภพภูมิหน้ายังไงอีกครับ ที่บทความอธิบายไว้
ค่ะ ตามหลักกรรมและความเชื่อที่บอกไว้ในบทความนะคะ ถ้ากรรมหนักจากการประมาทพระรัตนตรัยเนี่ย มันยังไม่ได้ส่งผลในชาตินี้ หรือส่งผลแล้วแต่ยังไม่หมดนะคะ พอคนนั้นตายไปถ้าไม่มีกรรมดีอื่น ๆ ที่มีกำลังมากกว่า มาให้ผลตัดหน้าไปก่อนอำนาจของกรรมหนักตัวนี้ล่ะค่ะ ก็จะดึงให้ไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดีที่เรียกว่าอบายภูมิ ก็คือนรก เปรต อสุรกาย แล้วก็สัตว์เดรัจฉาน ซึ่งเป็นภพภูมิที่ทุกข์ทรมานมาก การไปเกิดในอบายภูมินี่ถือเป็นผลที่น่ากลัวที่สุด แล้วก็ไม่มีใครอยากเจอหรอกค่ะ เพราะต้องทุกข์นานมาก
ฟังดูเป็นเรื่องที่ต้องระวังมาก ๆ เลยนะครับ ในการใช้ชีวิต ทั้งการกระทำคำพูด แล้วก็โดยเฉพาะความคิดเลย ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่ผมว่าหลายคนอาจจะกังวลคือ ถ้าเกิดว่าเคยเผลอพลั้งทำอะไรแบบนี้ไปแล้ว ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามรู้เท่าไม่ถึงการหรือทำไปด้วยอารมณ์ก็ดีเนี่ย มันพอจะมีทางแก้ไขไหมครับ หรือทำอะไรให้ผลมันเบาลงได้บ้างไหม เนื้อหานี้เขาแนะนำไว้อย่างไรบ้างครับ
มีคำแนะนำค่ะ แล้วก็เป็นส่วนที่สำคัญมาก ๆ เลย เพราะเหมือนให้ความหวังให้แนวทางปฏิบัติ หัวใจหลักของการแก้ไขตามที่บทความแนะนำนะคะ ต้องเริ่มจากข้างในก่อนเลย คือการสำนึกผิดอย่างแท้จริง จริงใจเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เสียใจ แต่ต้องเห็นโทษเห็นภัยของสิ่งที่เราทำไปจริง ๆ แล้วก็เกิดความเกรงกลัวต่อผลของบาป คือคิริโอตปะ ให้มันเกิดขึ้นในใจจริง ๆ ก่อน พอมีสองอย่างนี้เป็นพื้นแล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็คือการขอขมาต่อพระรัตนตรัย แล้วก็การตั้งสัจจะคือให้คำมั่นสัญญาแน่วแน่เลยว่าจะไม่กลับไปทำอีก วิธีขอขมาที่แนะนำก็คือ หนึ่ง ควรทำต่อหน้าพระพุทธรูปนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้า อาจจะที่วัดหรือที่บ้านก็ได้สำคัญคือใจตอนนั้นต้องนอบน้อมสำนึกผิดจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามพิธี สอง. กล่าวคำขอขมา อาจจะใช้บทสวดทั่วไปหรือบทที่นิยมกันเช่น สัพพังอปราทังคัมมถะเมพันเต อะไรแบบนี้นะคะ การกล่าวพร้อมกับเข้าใจความหมายที่แปลรวมๆว่า ขอพระองค์อดโทษความผิดทั้งปวงที่ข้าพเจ้าทำล่วงเกินแล้วทางกาย วาจาใจ ทั้งที่รู้และไม่รู้ ขอโปรดงดโทษให้ด้วยเถิด อันนี้จะยิ่งทำให้การขอขมามีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ สาม. หลังจากกล่าวขอขมาแล้ว ที่สำคัญมากๆ คือการตั้งสัจจะอธิษฐาน คือตั้งใจมั่นเด็ดเดี่ยวเลยว่า ต่อไปนี้จะไม่คิด ไม่พูด ไม่ทำอะไรที่เป็นการประมาท ลบหลู่ ดูหมิ่น ไม่เคารพต่อพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์อีกเด็ดขาด การตั้งสัจจะนี่คือการแสดงเจตนาว่าจะเปลี่ยนตัวเองจริง ๆ ค่ะ
อืม การขอขมาตั้งสัจจะนี้เป็นขั้นตอนที่ชัดเจนดีครับ แล้วนอกจากนี้มีอย่างอื่นที่บทความแนะนำให้ทำควบคู่ไปด้วยไหมครับ เพื่อจะสร้างบุญมาชดเชย หรือช่วยให้กรรมที่เคยทำไปมันเบาลงได้มากขึ้นอีก
มีค่ะ แล้วก็สำคัญมากด้วย การขอขมาเหมือนเรายอมรับผิด ขอโอกาสใช่ไหมคะ แต่การจะทำให้กรรมเบาลงได้จริงเนี่ย ต้องอาศัยการสร้างกุศลกรรมใหม่ที่มีกำลังมากพอเข้ามาช่วยด้วย สิ่งที่ควรเร่งทำเพิ่มก็คือหมั่นสร้างบุญกุศลสม่ำเสมอทำความดีทุกอย่างเท่าที่ทำได้เลยค่ะ เช่นให้ทาน ทั้งวัตถุทาน ธรรมทาน อภัยทาน ช่วยเหลือคนอื่น สังคมบริจาคต่างๆ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือการรักษาศีล โดยเฉพาะศีลห้าให้มั่นคง เพราะศีลเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญของความดี แล้วก็เป็นเกราะป้องกันไม่ให้เราไปสร้างกรรมไม่ดีใหม่ๆเพิ่ม การเจริญภาวนาคือสติและสมาธิ ข้อนี้เนื้อหาเน้นเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะการฝึกสติความระลึกรู้ และสมาธิความตั้งมั่นของจิต จะช่วยให้พลังใจเราเข้มแข็งขึ้นทำให้เราสามารถรู้ทันความคิดอกุศล โดยเฉพาะความคิดปรามาสที่อาจจะผุดขึ้นมาได้เร็ว พอรู้ทันก็จะยับยั้งหรือเปลี่ยนความคิดนั้นได้ ก่อนที่มันจะออกมาเป็นคำพูดหรือการกระทำที่ไม่ดี การมีสติสมาธิดี ยังช่วยให้ใจสงบ มีปัญญาพิจารณาเรื่องต่างๆ ได้รอบคอบ ไม่ตกเป็นทาสอารมณ์ง่าย ๆ ด้วยค่ะ สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจนะคะ คือตามความเชื่อนี้เนี่ย การสำนึกผิดและแก้ไขกรรมอย่างจริงจังแบบนี้ ไม่ได้แปลว่ากรรมหนักมันจะหายไปเลยนะคะ แต่เชื่อว่าจะช่วยให้กรรมนั้นเบาบางลงได้ ลดกำลังส่งผลลม อาจจะเปลี่ยนจากหนักเป็นเบา หรือยืดเวลาให้ผลออกไปได้ค่ะ
ครับครับเข้าใจประเด็นนี้ครับคือไม่ใช่ลบล้างให้หายแต่เป็นการลดกำลังมันลง ซึ่งก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันส่งผลเต็มที่ และถ้าสมมุติว่าทำตามนี้หมดแล้ว ทั้งขอขมา ตั้งสัจจะ สร้างบุญรักษาศีล เจริญสติ แต่ก็ยังยังรู้สึกไม่สบายใจกังวลกับกรรมที่เคยทำอยู่ คุณจะทำยังไงต่อดีครับ
อืม ก็เป็นไปได้ค่ะที่อาจจะยังกังวลอยู่ ในกรณีแบบนี้นะคะ เนื้อหาไม่ได้บอกไว้ตรงๆ แต่โดยทั่วไปแล้วคำแนะนำก็คือ เราสามารถเข้าไปกราบเรียนปรึกษาพระภิกษุสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดี หรือครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือได้ค่ะ ท่านอาจจะให้คำแนะนำที่เฉพาะเจาะจงกับเราได้มากขึ้น ให้กำลังใจหรือชี้แนะแนวทางปฏิบัติที่ลึกซึ้งขึ้น การมีกัลยาณมิตร หรือครูอาจารย์ที่ดีคอยชี้แนะเนี่ยสำคัญมากค่ะ ในการเดินทางสายธรรม
ขอบคุณสำหรับคำอธิบายที่ละเอียดชัดเจนมากครับทำให้เห็นภาพรวมและความสำคัญของเรื่องนี้จริงๆ สรุปได้ว่าจากเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันชี้เห็นความสำคัญมากๆเลยของการมีสติ ในการระวังการกระทำคำพูด และก็โดยเฉพาะความคิดของเราที่มีต่อพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นสิ่งสูงสุดในพุทธศาสนานะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นหลักคือการตระหนักรู้ถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นตามความเชื่อนี้ ซึ่งก็เน้นย้ำถึงความเคารพสูงสุดที่เราควรจะมีต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ การกระทำใด ๆ ที่เป็นการไม่เคารพ ล่วงเกินไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม อาจจะนำผลที่ไม่ดีมาให้ได้ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า การศึกษาเรื่องนี้ก็เพื่อความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ
ครับผม และจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดที่น่าสนใจ ให้เราได้กลับไปคิดต่อแล้วนะครับ คือในยุคสมัยนี้ที่ข้อมูลข่าวสารมันเร็วมาก ท่วมท้นไปหมด ความคิดเห็นต่างๆ ก็แสดงออกกันง่าย ฉับพลัน โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ใช่ไหมครับ เรามักจะเห็นการวิจารณ์ หรือแสดงความเห็นต่อเรื่องต่างๆ รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับบุคคลในศาสนาหรือแม้แต่พระสงฆ์อย่างรวดเร็ว บางทีเห็นแค่ข่าวหรือข้อมูลด้านเดียว คำถามคือ การที่เราจะฝึกสติให้รู้ทันความคิดชั่ววูบที่อาจจะเผลอไปในทางประมาทโดยไม่รู้ตัว หรือการฝึกปัญญาให้รู้จักยั้งคิด ชั่งใจ ไตร่ตรองข้อมูลให้รอบด้านก่อนที่จะด่วนตัดสิน หรือแสดงความเห็นลบๆออกไปเนี่ย มันกลายเป็นทักษะที่จำเป็นมากๆในยุคนี้มากขึ้นแค่ไหน เพื่อป้องกันไม่ให้เราเผลอสร้างกรรมหนักโดยไม่เจตนา เรื่องนี้คงเป็นโจทย์ที่ท้าทายนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องนำไปคิดแล้วก็ฝึกฝนตัวเองกันต่อไปครับ